จ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุภูสุพ้นจ้าวันนี้พี่แลมีกับพาพี่น้องมาเบิงควายเผือกอีกตัวหนึ่งจ้าซึ่งกำลัง พี่แลมีคิดว่ามาแรงคือกันจ้ะพี่น้องเพราะว่าเราไปประกวด2สนามปรากฏว่าคว้ารางวัลมาทั้ง2สนามจ้ะพี่น้องเราซื้อว่าเจ้าแก้วมังกรจ้ะเป็นของ
โชคบัณฑิตฟาร์มครับ
จากโชคบัณฑิตฟาร์มพี่น้องจ้ะมื้อนี้มาไก่จ้ะมาจากอุบลราชธานีจ้ะสวัสดีค่ะคุณพี่ซื้อหยังค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ค่ะคุณพี่ซื้อหยังค่ะ
บัณฑิตครับผม
โอ้พี่บัณฑิตเลยติค่ะอ๋อ
ครับครับบัณฑิตครับผมครับ
ซื้อโชคบัณฑิตเนี่ยตามซื้อพี่เลยเป็นบ่โอ
แม่นครับผมครับค้รับ
จ้ะซื้อฟาร์มตามซื้อคุณพี่เราเลยจ้ะพี่น้อง
ครับ
อ่านคุณพี่จ๋า
ครับ
ตอนที่ไปประกวดยุสลินเนี่ยเอาไปจากโตจ้ะ
เอาไปสองตัวครับเอาไปสองตัวก็คือเจ้าแก้วมังกรนะครับเป็นหมูเอาไปเป็นหมูอ้ายเพิ่นครับ
เอาไป2 โต จ้ะ
ครับเสร็จแล้วปุ๊บ ตัวที่ตั้งใจไปประกวดเพิ่นท้องเสีย
โอ
มันอากาศร้อนครับ
้ จ้ะ
ก็เลยเดี๋ยวเอาเพิ่นลงแทนครับลงย่างครับบ่หวังห้ยังครับที่ว่า
<laughs> โอ
ให้เพิ่นมีประสบการณ์ครับ
จ้ะ
แต่เมื่อเพิ่นเขารอบเลิกครับได้ร่องชนะเลิศอันดับ2ครับผมครับ
อยู่สุรินทร์แมันบ่ค่ะ
อยู่สุรินทร์ครับสนามแรกครับ
ค่ะวันนี้มาสนามที่2จังหวัดหนองบัวลำพูพี่น้องเอ้ยปรากฏการณ์ว่า
ครับ
ควายของคุณพี่เราเนี่ยได้อันดับหนึ่งมันบ่ค่ะ
แดนหนึ่งครับแชมป์ปั้นน้ำนมครับ
ค่ะ
จูเนียร์เพชรภู
ความสูงไม่เกิน 140จ้ะพี่น้องจ้ะเจ้าแก้วมังกรเนี่ยพี่แล้วมีว่าตอนนี้ก็
ครับแมนครับ
น่าจะมาแรงคือกันจ้ะ <laughs> คุณพี่คะเจ้าแก้วมังกรเนี่ยเป็นลูกของตัวใดคะพอเราเป็นตัวใดคะ
คือเริ่มแรกๆเนี่ย ต้นทางเพิ่นว่าเป็นลูกแก้วฟ้านะครับแต่ที่นี่
อืม
พอเพิ่นมีชื่อเสียงผมก็ไล่เพราะว่าตอนผมซื้อมานี่เพิ่นว่าเป็นลูกแก้วฟ้า
ค่ะ
ป่าผมก็ไล่เบิ่งเพราะว่าผมเห็นลูกแก้วฟ้าแล้ว มันบ่คือเจ้าแก้วมังกร
ค่ะ
ซึ่งในสนามควายเผือกเนี่ยลูกแก้วฟ้าแต่ละตัวที่คล้ายๆกันนะครับเนาะ
ค่ะ
ที่ออกไปทั้งก็มีเอกลักษณ์ของลูกแก้วฟ้าแต่เจ้าแก้วมังกรเนี่ย ก็เข้าใจว่าเป็นลูกแก้วฟ้าเพราะว่าต้นทางตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยเพิ่นว่าเป็นลูกแก้วฟ้านะครับ
ค่ะ อืม
ก็เลยว่าเอ้าของเฮาเนี่ยมันคือบ่คือ เพิ่นนอลูกแก้วฟ้าในสนาม ก็เลย
ค่ะ
สืบไปสืบมาบ่เป็นลูกแก้วฟ้าครับ เป็นสายของดาวเหนือครับก็เลยเป็นลูกของเจ้า
อืม ค่ะ
เมื่อก่อนผมซื้อว่าสิเป็น พ่อชื่อเพชรหนองหานครับเพราะว่าควายที่ผมซื้อมาจาก
อืม
หนองหานครับ
ค่ะ
ครับซื้อมาจากหนองหานผมซื้อว่าเจ้าของซื้อควายเป็นพ่อเยวี่ครับ
ค่ะ
ที่นี่เจ้าเพชรหนองหานนี่ก็ถือ แค่ว่าครับผมซื้อมาเสียบอยครับเปลี่ยนชื่อเป็นผมชื่อว่าเทพลำเปาครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยไล่ไปไล่มา เจ้าแก้วมังกรเป็นลูกเจ้าเทพลำเปาซึ่งเป็นหลานดาวเหนือครับ
อืม ค่ะ
ครับเทพลำเปานี่เป็นลูกดาวเหนือครับ
โอ้ค่ะอันนี้ก็คือที่ไปที่มาของเจ้าแก้วมังกรเนาะจ้ะเนาะ
ครับครับ ครับ ครับแมนครับ ครับครับผม
ตอนนี้เจ้าแก้วมังกรเนี่ยเราสูงเท่าไหร่พี่
ก็เกือบ138 39นะครับเพราะว่าเพิ่นวัด140จุดนี้นะครับมันเฉียดฉิวนะครับเฉียดฉิวครับผมครับ
จ้ะ อ๋อ จ้ะ
139ประมาณครับ138 39ครับผม
ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วเจ้าแก้วมังกรเนี่ยเราลักษณะเด่นแบบใดพี่เราเด่นจังใดแบบใดค่ะเว้าสู่ฟังหน่อยจ้ะ
ลักษณะเด่นบ่ครับ
จ้ะ
ในส่วนตัวผมเองเนาะผมก็มองว่า เพิ่นเป็นเจ้าเนื้อเจ้าหนังครับครับค่อนข้างจะคันเทียบรุ่นเดียวกันนะครับเนาะผมว่ากรรมการเพิ่งอาจจะมองเห็นตรงส่วนจุดเด่นของคนคือ
ค่ะ จ้ะ
หนังหนาครับหนังหนาข้อหนาครับซึ่งอาจจะต่างกับควายรุ่นเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาจจะของเพิ่นกับงามอยู่แต่ว่าหนังอาจจะสิบ่หนาทำเจ้าแก้วมังกรครับ
อ
ก็เลยเป็นืที่มาของว่าสองสนามได้สองถ้วยสองรางวัลครับผม
ม ค่ะ
สนามที่สามกาฬสินธุ์นี่ก็มีความหวังเหมือนกันครับครับผมครับ
ก็คือมืออื่นเนี่ยเนาะพี่นะ
ครับแม่นครับผมครับครับ
จ้ะมืออื่นเนี่ยก็คือจะลงสนามที่3แล้วพี่น้องเด้อจ้า
ครับจุดเด่นเพิ่นกันนี่นะฮะเจ้าเนื้อเจ้าหนังครับ
จ้ะ
เนื้อหนังค่อนข้างจะหนาครับ
จ้ะ อันนี้เป็นควายเพศผู้เนาะ
เพศผู้ครับ
จ้ะ
ครับเริ่มเป็นเพศผู้คือไง
แล้วเพศของเราเป็นยังไงนะพี่เพศตรงดีบ่ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะโอเคบ่ค่ะ
ครับเพศเป็น ใครเป็นตรงดีครับ
ค่ะ
เนี่ย
ไข่ตรงดีเนาะพี่เนาะ
ครับครับเนี่ยครับ
โอ้พี่น้องจ้า
ใครเขาจะแก้วมังกรครับผม
ปาดก้นไหม
ครับเพิ่นจีเนี่ยฮะจุดเด่นของเพิ่นคือเจ้าเนื้อเจ้าหนังอะครับผมครับ
จ้ะก้นงามเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
เราเลี้ยงง่ายบ่ครับ
กินเก่งครับเรื่องกินมาตรง
กิน
เรื่องกินนี่ครับโอ้
<laughs> กินเก่งเลี้ยงง่ายเนาะค่ะเนาะ
ครับครับกินเก่งครับเพิ่นจะ
จ้ะ คุณพี่จ๋าเราเจ้าแก้วมังกรอายุเราหลายบันไดค่ะ
ตอนนี้ปี4 เดือนครับ
ปี4 เดือน
ครับ 16 เดือนครับ
16 เดือนสูงประมาณเกือบ 140 จ้ะ
ครับ ครับครับผมครับ
โอ้พี่น้องจ้ะ
เกือบ 140แล้วครับเพราะว่าแต่สนามน่าจะเกินแล้วแต่สนามนี่ก็ยัง
จ้ะ
บ่มั่นใจกันครับเพราะว่า
จ้ะ
หนองบัวลำพูนี่เฉียดฉิวครับเพราะว่ามันใช้เลเซอร์เนาะมันยิงผ่านตรงนี้
จ้ะ จ้ะ
มันติดผลหลังตรงหลังเพิ่นอยู่เลเซอร์
อ๋อจ้ะ
ครับผม
มาสนามนี่ท่านได้เข้าไปวัดส้นสูงไปค่ะ
ยังครับยังครับก็ยังเพิ่งมาขอวันโดน
อันนี้เขาสิไปวัดตอนใดนะพี่
น่าจะช่วง
เมื่ออื่นบ่ค่ะ
ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวพอดีรอทีมงานไปพร้อมกันครับผมทีมงานจะมาอีกหลายตัวแล้วว่าจะไปพร้อมกันครับ
อ๋อ คือตอนนี้ก็คือรอทีมงานอยู่
ครับ
บ่ได้มาตัวเดียว
ครับแม่นครับทีมงานจากอุบลมาอีก7
จ้ะเสี่ยวมา2 ตัว
ตัวครับ
จ้ะ
ครับ
เดินทางมาไกลบ่ค่ะพี่
จากอุบลมากาฬสินธุ์ก็ถึงมา200 กิโลครับผมครับ
โอ้จ้ะ
ครับ จากอำเภอเดชอุดมมาประมาณ200 กิโลครับ
จ้ะ จ้ะพี่น้องจ้ะ ควายเผือกอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะเป็นดาวรุ่งจ้ะ <laughs> ซึ่งก็ได้ รางวัลมาแล้ว2 สนามแล้วพี่น้องเด้อมาประกวดแค่2 สนาม
สนามที่ 3
ได้รางวัลไป2 สนามเลยอันนี้เป็น
ครับ
สนามที่3จ้ะพี่ละมีกับขอเอาใจช่วยนะจ๊ะเนาะ
ครับครับ
จ้ะขอเอาใจช่วยหลายๆจ้ะแล้วก็ พ่อวัดจ๋าเขาไม่อย่างที่ถามพี่แล้วอีกบ่ เจ้านี่ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องจ้ะ
ฝนตกแห้ง
<laughs> จ้ะ
ครับ
เอา หนูกะขอเป็นกำลังแรงใจนะจ๊ะเนาะให้พี่
ครับ
พาเจ้าแก้วมังกรเนี่ย ไปสู่ สนามประกวดเราก็ได้รางวัลมาอีกคนนึงจ้ะเอาขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
ครับผม ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งความสวยของเจ้าแก้วมังกรจ้ะ เพราะว่าจ้า ใครคุณผู้ชมเบิ่งไกลๆนะจ้ะใครเบิ่งคักๆนะจ้ะ
แต่ว่าแบบ
พี่น้องจ้าฝนตกแห้งแห้ง อ๋อพ่อวัดจ้าหนูอยากให้มาเบิ่งรางวัลของเจ้าแก้วมังกร นี่นะจ้า อันนี้ก็คือเราออกมาให้เบิ่งเห็นจะๆเลยจ้า อันที่หนึ่งก็คือจากเทศบาลตำบลนาคำไฮรางวัลชนะเลิศจ้ะรุ่น ฟันน้ำนมจูเนียร์สูงไม่เกิน140เพศผู้ อันที่สองก็คืออันนี้ได้รางวัลรองชนะเลิศระดับ2จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ความภูมิใจของคนเลี้ยงควายจ้ะ
ความมีแค่
โอเค